อีบัวอีเป็นลูกของสาวโรงงาน พ่ออีเป็นต่างด้าวที่เข้ามาทำงานก่อสร้าง ไข่มันทิ้งไว้แล้วก็หายไป แล้วแม่อีก็มาตายไปอีกคนหนึ่ง อีเป็นเด็กกำพร้าน่าสงสาร ยากจนมาก หรือจะกินอะไร
เออฉัน
อีใช้ชีวิตตัวคนเดียว
เอา
ดิ้นรนปากกัดตีนถีบ
บะหมี่น้ำหมูแดงจ้ะ
อีชอบพูดบ่อยๆนะว่าอีจะรวยขึ้นมาให้ได้ อย่าไปมีเรื่องนะ อีเกลียดความจน
นิ่งได้ก็นิ่งหลีกได้ก็หลีกเข้าใจหรือเปล่า
อีไม่อยากจะลำบากไปทั้งชีวิต
จ้ะ แต่ฉันก็ไม่ยอมหรอกนะ
แล้วอีก็ไปมีเรื่องกับคุณนายเจ้าของโรงงานรองเท้า
จ้ะเท่าแก่
พ่อเลือ คุณนาย ใช้ให้คนมารุมทำร้ายอีบัว ทั้งตบตีทั้งด่าทอ ดูถูกให้มันเจ็บช้ำน้ำใจสารพัด ให้น้อยใจในความเป็นคนจน คุณนายเรียกอีว่า พวกขี้ข้าชั้นต่ำ ชอบด่าอีบัวว่าอีเป็นบัวที่อยู่ใต้โคลนตม
พวกเรื่องกันเหมือนกันเนี่ยลุมแบบนี้เขาเรียกว่าหมา
ที่อีบัวอีมีปัญหากับคุณนายเจ้าของโรงงานรองเท้า
ขอเฮียหรอกนะถึงยอม
ก็เพราะคุณโสรส ลูกชายคนเดียวของคุณนายมาชอบอีบัว อีบัวมันแค้นคุณนายมาก อีคิดจะเอาชนะคุณนายให้ได้
ไม่ว่าหรือทำอะไรหรือต้องมีความคิด
อีอยากจะถีบตัวเองขึ้นไปเป็นบัวที่
เข้าใจหรือเปล่า
คอยดูนะ
สูงส่งอยู่เหนือน้ำเหนือทุกคน
ถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ ฉันจะจัดการพวกมันให้หมดเลย พวกที่มันทำฉันน่ะ ฉันจะไม่ปล่อยไว้สักคน
แล้ววันหนึ่ง อีบัว ก็ท้องกับลูกชายคุณนาย คุณโสรสรักแล้วก็หลงอีมาก ซื้อเสื้อผ้าดีๆให้อีบัวใส่ ซื้อของมีค่าให้อี ดูแลอีเป็นอย่างดี พออีบัวขึ้นมาพ้นน้ำได้แล้วเนี่ย อีก็ไม่อยากจะก้มลงไปมองที่ที่อีเคยอยู่ อีคิดว่า อีไม่ใช่พวกเดียวกันกับคนจนอีกแล้ว อีได้แต่งงานกับคุณโสรส คุณโสรสตั้งชื่อใหม่ให้อีว่า พันพิษ ตั้งแต่นั้นมา อีก็ให้ทุกคนเรียกอีว่า คุณพันพิษ พอรู้มาว่าอีบัวเนี่ยอยู่ในบ้านคุณโสรส ก็ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่นัก เพราะอีต้องพยายามเอาชนะคุณนาย ให้ได้ทุกวัน จนคุณนายตายไป นั่นแหละ อีถึงได้ขึ้นมาเป็น คุณพันพิษคุณนายพันพิษ อีลบชีวิตเก่าของอีทิ้งไป แต่อีบัว คุณพันพิษกับคุณโสรสอีก็
ผมเคยได้ยินคุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกัน คุณพ่อคิดว่า คุณแม่ไม่รักเขา คุณพ่อก็เลยไม่ค่อยมีความสุข เวลาอยู่กับคุณแม่สักเท่าไหร่ เขาก็เลยย้ายไปอยู่ต่างประเทศ นานๆทีถึงจะกลับมาเจอกันทีหนึ่ง
แต่โอ้เชื่อนะ ว่าแม่ลือ รักลือมาก แต่อีคงลืมไปแล้ว ว่าอีเคยเป็นใครยังไงมาก่อน อียังฝังใจ เกลียดความจน เกลียดคนจน แล้วอีก็ไม่อยากให้ใคร ต้องมาทำร้ายให้อีตกต่ำลงไปเหมือนเดิมอีก อีจึงพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะปกป้องลือ ว่าเล่าให้ลือฟัง เพื่อให้รู้ว่า อีบัวหรือคุณพันพิษแม่ของลือเนี่ย อีรักลือมากนะ
ลูกรู้ไหม ว่าแม่รู้จักผู้หญิงอย่างศรีมาลาเป็นอย่างดี เขาไม่เคยรักใครหรอก นอกจากรักตัวเอง ผู้หญิงแบบนี้ทำให้แม่คิดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แม่รู้จักเป็นอย่างดี ว่าผู้หญิงแบบนี้แหละ วันหนึ่งเขาจะต้องทำให้ลูกของแม่เสียใจ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที